สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมที่รักท่านเลยนะฮะอยู่ผม Professional Gamer เช่นเคย และในวันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผม เกมเดิมนั่นแหละ อ่ะโอเค แต่ว่าวันนี้เราก็จะไปพาทุกคนนั้นไปทำเควสประจำวันกันว่าวิธีทำนั้นมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เอ่อของรางวัลที่ได้รับมาเนี่ยมันดีมากแค่ไหนกันนะผม ก่อนอื่นคุณผู้ชมที่เล่นมาใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าการทำเควสประจำวันนั้นมันต้องปลด rank ระยะหนึ่งก่อนนะ ก็สรุปง่ายๆก็คือต้องเล่นมาเรื่อยๆจนถึงประมาณ rank สิบกว่า เดี๋ยวมันก็จะพาทุกคนนั้นมายังตรงจุดรับ quest ก็คือกิลด์นักผจญภัยตรงแผนกต้อนรับตรงนี้นะครับผม นี่คือแผนกต้อนรับเราก็คุยกับตัวผู้หญิงตัวนี้นะผม แล้วก็รับรางวัลคำขอประจำวัน ถ้าคนที่มาครั้งแรกมันอาจจะเขียนว่ารับ quest ประจำวันนะผม อ่า นี่ฮะ แล้วก็รับมันปุ๊บ พอรับมันปุ๊บ เสร็จแล้วมันไปอยู่ตรงไหน ก็ให้ทุกคนนั้นคลิกมาที่ทางขวาบนนะผม เป็นหนังสือเล่มอย่างนี้นะผม มันก็จะเป็น quest สำรวจคำขออะไรต่างๆ แต่ว่าเควสประจำวันเนี้ยมันก็จะเขียนคำว่าคำขอ ซึ่งอยู่ตรงนี้ผม quest นี้ก็จะทำจำกัดได้แค่สี่ครั้งต่อวันเท่านั้นเองนะฮะ มี quest อะไรบ้าง ส่วนมากก็เป็น quest ตีมอนธรรมดาปกติทั่วไปนะผม ก็จะระบุตำแหน่งพิกัดโดยชัดเจนโดยการกดคลิกที่ location ตรงนี้นะผม นี่ฮะ มันก็จะบอกว่าอยู่ตรงไหน ทีนี้ให้เราก็ teleport ไปทำตามที่ได้รับคำขอร้องมาผม ของรางวัลนั้นเป็นอะไรบ้าง โอ้โห ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะ เราได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้ทั้ง เอ่อ แต้มมาสุ่ม สุ่มพวกตัวละครด้วยนะ แล้วก็รวมถึงพวกเห็นตีบวกอะไรพวกนี้ด้วย ถือว่าต้องทำทุกวันนะ quest มันก็ง่ายๆ quest พวกนี้รู้สึกว่าน่าจะสามารถที่จะจอยกับเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไปทำ quest กันเลยดีกว่านะครับผม มาถึง quest แรกของเราก็เป็นน่าจะเป็น quest ตีมอนธรรมดานะผมนี่ฮะ ความชั่วร้ายกระจายตัวเริ่มคำขอ ตรงนี้ก็เคลียร์มอนธรรมดานะ มันไม่น่ายากนะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นหนึ่ง quest ก็เหลือ quest ที่สองเนี่ย มันก็ได้เอ่อของรางวัลตั้งแต่ที่เราเสร็จ quest เลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดรับนะ แต่ว่าตอนจบสี่ quest นี้เราอาจจะต้องไปกดรับรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าจบแล้วจะไปรับกันที่ไหน โอเค เริ่ม quest ต่อไปกันเลยดีกว่า
準備できたかな？に。
ถ้ามาติด quest นี้มันอาจจะต้องใช้ธาตุไฟในการเอ่อทำลายกำแพงข้างหน้าด้วยนะผม อย่างนี้นะ ฟึบ โอเค ทีนี้ quest เราก็สำเร็จแล้ว หลายคนอาจเดินไปเดินมานะ เฮ้ย มัน quest bug หรือเปล่า ไม่ใช่นะผม ต้องพยายามอ่าน อ่านข้อความที่คุยกับ เอ็น พี ซี ด้วยนะ บางทีอาจจะทำให้เราสับสน เดินไปเดินมาอย่างเดียว โอเค ตอนนี้ quest ผมก็เสร็จ ทั้งหมด สี่ quest ละ เดี๋ยวเราไปส่ง quest รับของรางวัลกัน อ่ะ นี่คือการรับของรางวัลนะผม รับคำขอ โอเค ทีนี้เราก็ได้รับ item ที่เราได้สำเร็จ quest ครบทั้ง สี่ quest ซึ่งมันจะแยกกันนะ แยกกันระหว่างที่เราเสร็จเป็น quest ไป แล้วก็รวมถึงรับรางวัลเพิ่มเติมที่เราทำครบหมดทุก quest เลยในต่อแต่ ในแต่ละวัน เออ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผม Professional Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย